สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ นำท่าน ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการ ทำสวนปาล์ม มาเล่าสู่กันฟังนำชมสถานที่นะครับ ในสวนของเพชรโสน ที่ บ้านสโหนหมู่ที่ 18 ตำบลสโหนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ หลายคน ถามข่าว เรื่องของปาล์ม เห็นว่าตอนนี้ราคาดี ก็เลย มีบางท่านไม่เคยรู้จักปาล์ม บางท่านไม่เคยเห็นผล บางท่านก็อยากจะรู้ว่าวิธีการทำอย่างไรบ้าง จะเห็นว่ารถคันนี้ 6 ล้อคันนี้เตรียมไว้สำหรับ การลำเลียง ปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ เราไม่ค่อยเล่นปุ๋ย เคมีนะครับเป็นอันตรายแล้วก็ไม่ใช้สารเคมีใน สวนด้วย เห็นว่า เตรียมไว้สำหรับการบรรทุก ผลผลิตไปขาย ก็ มีในสวนนั้นจะทำเป็นปลูกเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ปลูกสลับต้น นี่คือ หนึ่งสวน พื้นที่ประมาณ 11 ไร่ ก็มีผลผลิต ตอนนี้พอสมควร ถ้าเรา จะดูแล้วก็ พอเป็นอาชีพหนึ่งที่สร้างรายได้ ต้นปาล์ม ที่เห็นนี้ประมาณ 10 ปีนะครับ อายุ 10 ปี ต้นปาล์มนั้นจะสามารถให้ผลผลิต ไปได้ถึง 25 ปี นี่ปาล์มที่กำลังออกผลนะครับ กำลังออกผล ก็อาจจะดูยากหน่อย ซูมไม่ได้ มีพวก กระแตพวกหนูขึ้นไปทำรัง เดี๋ยวพาไปดูผลผลิตนะครับ ตอนนี้กำลัง เก็บเกี่ยว ประมาณ 15 วันต่อครั้ง ในการเก็บเกี่ยวผลผลิต ซึ่งราคาช่วงนี้ก็อยู่ที่ 8 บาท 9 บาท ก็พอได้ตันละ 9,000 อันนี้คือลักษณะ ของปาล์มที่ออกลูกที่ยังอ่อนแล้วก็ยังไม่สุกน่ะ จะเป็น สีดำนะครับ เป็นสีดำ แต่พอถ้าสุกแล้ว ก็จะเป็นสีที่ขายได้ก็คือสีแดงอย่างนี้ อันนี้คือเกี่ยวลงมาแล้วนะครับ นี่เกี่ยวลงมาแล้ว นี่คือหนึ่งทลาย เขาเรียกว่าหนึ่งทลาย ต้นหนึ่งก็จะออก จะได้ประมาณ 1-2 ทลายต่อครั้ง อย่างทลายนี้ก็ ประมาณ 30 กิโลครับ 30 กิโล ก็กิโลละ9 บาท 3 9 27 ก็เป็นผลผลิตที่ พอเป็นรายได้ พอสมควรนะครับ ถ้าเราดูแล รักษาได้ นี่ก็30 กิโล 3 9 27 ประมาณ ทลายนี้ก็คือ270 บาท ในราคาที่ นำไปขายที่ลาน การซื้อ นี่วิธีเก็บอย่างไร ก็จะเห็นว่ามีก้าน นะครับก้าน ทลายกับก้านนี่จะอยู่ด้วยกัน เราจะต้อง เอาทลาย ออกโดยการตัดก้านก่อน นี่คือเคียว นะครับ เคียวก็เป็นเคียวที่ สั่งซื้อจากร้านทั่วไป ราคามีตั้งแต่500ถึงประมาณ800 บาท แล้วแต่ใช้ของไทยของมาเลหรือ ชนิดนะครับเป็นเคียว อย่างต้นปาล์มนี้สูงประมาณ เกือบ5 เมตรนะครับ เราก็ใช้เคียวอยู่ประมาณ4 เมตร คือตัดลงมาแล้ว แล้วก็ ทลายนี้ก็กำลัง สุกนะครับกำลังสุกนี่เราจะเอาทลายนี้ออก อันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บเกี่ยวต้นที่ไม่สูงมากนะครับ เดี๋ยวจะพาชมต้นอื่นๆนะครับ ต้นอื่นๆ นี่ก็ กำลัง ช่วงนี้ได้น้ำได้ปุ๋ย ก็กำลัง แผ่ทลายออก แผ่ก้านออก ลักษณะของปาล์มที่จะออกผลนั้นจะต้อง โน้มก้านแผ่ โค้งลง แล้วก็จะแทง เม็ดเป็นทลายออกมา นี่คือ ต้นหนึ่งนะครับที่กำลังออกในสวน ก็กำลังเก็บเกี่ยว นี้ สถานที่ เดี๋ยวชม ต้นที่ ถ้าเป็นต้นนี้นะครับ <coughs> ต้นนี้จะสูงกว่าปกติ กว่าเพื่อนหน่อย แล้วก็เก็บทลายได้ สมบูรณ์ เป็นต้นที่สมบูรณ์ เนี่ยทลายของต้นนี้จะได้สัก40 กิโล ก็เอาออกไปครั้งละทลาย2ทลาย ซึ่งรอบนี้ก็ต้องใช้เคียวสูงนะครับ ใช้เคียวที่สูง เห็นว่าด้ามยาว ต้นนี้ก็ประมาณ5 เมตร ต้องใช้เคียว4 เมตร ที่จะไป เกี่ยวลงมา การเกี่ยวนั้นก็ใช้ทักษะ ดูเหมือนยาก แต่ถ้าทำเป็นมันจะไม่ยาก เนี่ยตอนนี้เราเปิดก้านที่มันสุก นะครับ จะเห็นว่าเนี่ยสุก คือจะออกแดงเริ่มสุก แต่นี่ไม่สุกจัดนะครับ ซึ่งบางครั้งเอาไปถ้าหากว่าไม่สุกจัด ดำ หรือว่ามัน ภาษาเขาซื้อช่าง ที่ลานเทเขาซื้อเขาจะบอกว่า มันติดเขียวคือ พอเฉาะออกมาแล้ว ผลของมันยังติด ไม่แดง ไม่สีส้มจัดนะ เพราะว่าติดเขียวเขาก็ไม่ซื้อแต่ตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ กำลังเข้าสู่แดง พอเฉือนออกมาแล้วมันจะเป็น สีส้มแดง นี่ก็เตรียมเขี่ยวออกไปส่วนด้านนี้ถ้าลายนี้ยังตัดไม่ได้เพราะว่ายังดำ ยังไม่สุก นะครับ ก็ ถ้า สวนที่สมบูรณ์แล้วมันจะมีพวกเฟิร์น เกาะเกี่ยวขึ้น นะครับ มีเฟิร์นมี พวก เถาวัลย์ มาเกี่ยว มาเกาะ อย่างนี้ ที่สวนนี้จะไม่มีสารเคมี แล้วก็มีระบบ ที่ ให้รถวิ่งเข้าออกได้สะดวก เพื่อให้เก็บแล้วก็ทางระบายน้ำ เป็นร่องน้ำสำหรับเก็บ ในฤดูแล้งที่ฝนตกครั้งหนึ่งก็จะเก็บไว้ตามร่องอย่างนี้ นะครับก็จะมีร่องให้เก็บ เนี่ยมาดูเฟิร์น ที่เกาะ ว่า ถ้ามีสภาพที่สมบูรณ์สวนที่ ได้รับความชื้น ก็จะมีเฟิร์นขึ้นมาจับ นะครับนี่ก็ วันนี้ ขอนำท่านได้รู้จักเป็นเบื้องต้นกับ สวนปาล์มเพชรสนู ที่บ้านสนูนะครับเห็นลักษณะการตัดตอนนี้ยังไม่ได้เก็บก้าน เมื่อตัดเสร็จเราต้องเก็บก้านให้สมบูรณ์ เก็บเรียงให้เป็นแถวเป็นแนวเพื่อให้เป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ครับวันนี้ขอ แนะนำให้รู้จักสวนและก็ชมเคียว สำหรับเกี่ยวปาล์ม และก็ผลผลิตปาล์ม ซึ่ง เป็นรายได้อันงามพอสมควรถ้าหากว่าท่าน ใดที่ลงมือได้ทำแล้วก็ดูแลรักษานะครับ ก็ ขอบคุณ ที่ติดตาม ไว้โอกาสหน้าจะเล่าสู่กันฟังอีกครั้งสวัสดีครับ